โรคหลอดเลือดในสมองอ่อนแรงอัมพฤกษ์อัมพาตเบื่อกับการต้องไปรักษาเบื่อกับการกินยาเบื่อกับทำกายภาพบ่อยๆรักษาเป็นเดือนรักษาหลักปีอาการไม่ดีขึ้น วันนี้ครับถ้าคุณยังมีภาวะแบบนี้อยู่เลยผมบอกมาอีกหนึ่งเทคนิคครับที่หมอซันใช้ในการรักษาคนไข้นั่นคือการฝังเข็มครับคุณรู้ไหมว่าการฝังเข็มเนี่ยนะครับหลักการของมันครับสำคัญมากงานวิจัยบอกแล้วองค์การอนามัยโลกก็บอกแล้วว่ามันช่วยเพิ่มเลือดไปในสมองเพราะฉะนั้นครับนี่เป็นหนึ่งเทคนิคที่หมอซันใช้ในการรักษาคนไข้แล้วหมอซันเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์มากถ้าคุณมีภาวะนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่ายิ่งฝังเข็มได้เร็วจะดีขึ้นล่าสุดครับหมอซันได้ไปประเทศจีนมาไปศึกษาดูงานการฝังเข็มที่ประเทศจีนแล้วพบว่าที่นู่นอัตราในการฟื้นฟูกลับมาของคนไข้เกิดขึ้นได้เร็วมากผอ.โรงพยาบาลจีนบอกหมอซันว่า 80-90% กลับมาได้ค่อนข้างเร็วดังนั้นครับถ้าคุณมีภาวะนี้อยู่นะครับผมบอกเลยทางการฝังเข็มก็เป็นอีกทางเลือก ที่เหมาะสมสำหรับการรักษาคนไข้กลุ่มนี้แต่บอกเลยว่าการฝังเข็มประเทศจีนเป็นทางหลักในการรักษาคนไข้กลุ่ม stroke เพราะฉะนั้นครับใครชอบคลิปนี้ลองไปทำกันดูสำหรับวันนี้ไม่อยากพามากันใครชอบพิมพ์ดีมากๆมากดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line@drsun ตามข้อมูลนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ